สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ พี่ก็จะพามาดู เราดูกันเลยค่ะ เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ค่ะทุกคน อยู่ไกลมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะที่พี่อยากจะให้ดู สาหร่ายค่ะจะมากองกันอยู่อย่างนี้ค่ะนี่ แล้วก็จะส่งกลิ่นเหม็นมากทุกคน นะคะ แต่ก็ไม่มีใครที่จะเข้ามาทำความสะอาดอะไรเขาจะต้องปล่อยไว้ตามธรรมชาติค่ะ อย่างที่พี่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนเนาะนี่ค่ะทุกคน จะกองอยู่อย่างนี้แล้วก็สกปรกค่ะทุกคน แต่คุณเชื่อไหมคะว่า บ้านช่องของคนที่อยู่แถวนี้ราคาแพงมาก ราคาแพงมากทั้งที่เหม็นมากค่ะทุกคน เราจะดูกัน เด็กน้อยมาจากกับเพื่อเราจะได้เพชรเหมือนคนอื่นเขา แร่ค่ะ เนาะ เป็นแร่ค่ะก็จะมา กับพวก เศษปะการังเนาะ แต่ว่าเราจะโชคดีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เอ๊ะสวยๆไหมนี่อะไร นี่ค่ะแต่ว่าก้อนเล็กเกินค่ะทุกคน อุ้ยทำไมมันไม่ใช่ก้อนนี้ นี่ค่ะทุกคน พี่ได้แร่ค่ะ แต่ว่าก้อนเล็กเกินอ่ะ อุ้ยแสดงว่ามันต้องมีก้อนใหญ่อ่ะเรื่อยสาดมาเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเราไปล้างดูที่บ้านดีกว่าเนาะ นี่ใส่กระเป๋าไว้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ค่ะทุกคน เผื่อเราจะได้ แร่ เพราะว่าพี่ได้รู้จักกับไอ้คนแก่คนหนึ่งค่ะทุกคนครอบครัวหนึ่งอ่ะเขาได้มาเก็บแร่แถวนี้แล้วค่ะทุกคน นะคะและพี่ก็ได้แล้วเม็ดหนึ่งเดี๋ยวเราไปล้างดูที่บ้านดีกว่าเนาะว่ามันจะเป็นแร่หรือว่ามันจะเป็นหิน เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่าค่ะ นะคะเดี๋ยวพี่จะเอาแร่นี้ไปล้างดู นะ ว่ามันจะใช่ของจริงไหม หรือว่ามันจะเป็นแค่ก้อนหินเนาะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ก็ขอจบอีกคลิปหนึ่งนะคะ ของ Wanapa ดูค่ะ ทะเลบ้านเขาไม่น่าอยู่เหมือนบ้านเราหรอกค่ะ มีแต่ปะการังเหม็นๆ เนาะ แล้วก็หนาวมาก เราไม่สามารถที่จะลงน้ำตอนนี้ได้ หรือว่าเล่นน้ำตอนนี้ได้ค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอฝากช่อง Wanapa Danmark ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ